อ่านคอมเมนต์
อุ้ยระวังลูก แหม <laughs> เขาแบบปีนขึ้นมาได้แล้วเขาก็โชว์ว่าเอ้ยเขาทำได้แล้ว
อะไร อมน้ำเกลือหลังแปรงฟันค่ะจะช่วยได้ ตอนนี้เป็นค่ะพี่บีม ใช้จนครึ่งอะไรวะหลอดเพิ่งจะเป็นแผลเมื่อวานโอ้โหแสดงว่าเหงือกแข็งแรงมากนะเหงือกริมฝีปากเป็นแผลตอนนี้ยิ้มแล้วเจ็บ
อืม
คืออันเนี้ยมันมันจะเป็นไปได้ถ้าเราใช้พวกยาสีฟันสมุนไพรที่สมุนไพรเข้มข้นมากๆอ่ะอันนี้ต้องใช้ปริมาณน้อยนะแต่ว่าถ้าเป็นยาสีฟันปกติโดยทั่วไปแล้วอ่ะมันจะไม่เข้มข้นเหมือนยาสีฟันสมุนไพรหรอกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับสูตรยังไงทำไมมันถึงแปลงแล้วแบบ
อืม อืม
มันถึงมีผลแล้วก็ลองอ่ะสมมติว่าเราเราใช้สีเขียวในยี่ห้อเดิมนะแล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสิก็เป็นลองเปลี่ยนเป็นสีแดงสิก็เป็น
อืม <laughs> ใช่
ก็เลยตอนนี้ไม่กล้าใช้ยี่ห้อนี้ละเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยี่ห้อ
เออ อ่ะถ้าใคร
อ๋อก็ยังใช้ยี่ห้อเดิมอยู่แต่เป็นสูตรอื่นละ
ใช่ใช่แต่ถ้าเผื่อใครรู้นะ ว่าเราพูดถึงอะไรก็แล้วมีหน้าที่เกี่ยวข้องอ่ะลองไปลองเช็คให้ดูหน่อยสิ <laughs> ว่าทำไมมันกลายเป็นแบบนี้
เป็นค่ะยี่ห้อที่พ่อโฆษณาเลย อ๋ออันนั้นเป็นสมุนไพรแบบเข้มข้นฉะนั้นน่ะเขาแนะนำให้ใช้ปริมาณน้อยอยู่แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะ
อืม
<laughs> แต่ว่าคำว่าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้เพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาไม่ดีนะคือมันหมดสัญญา
<laughs> อืม
ผลิตภัณฑ์เขาดีนะคะ เคยเป็นปากแห้งเปื่อยค่ะมุมปากเป็นแผลใช้สองสามวันถึงเป็นใช่ คือเวลาเรา แปรงฟันเอ้ยเวลาเรารู้สึกว่าเราเป็นร้อนในหรืออะไรเงี้ยให้สังเกตก่อนเลยว่าเราเปลี่ยนยาสีฟันหรือเปล่า บางทีเรานึกว่าเราเป็นร้อนในอย่างเดียวไปกินน้ำเยอะๆก็ไม่หาย
คุยคุยกันภาษาผัวเมีย
เออ
เจ็บมากเลยอะ
ยังไม่หายอีกเหรอนี่เราหายแล้วนะ
ยัง มันเป็นตรงลิ้นไงของเราของของออยเป็นตรงริมฝีปากแล้วคือเราเป็นทั้งคู่ไงเราก็รู้สึกว่าอ่ะ
ใช้ยาสีฟันเยอะเกินไปค่ะก็เยอะเกิน
ไม่เยอะเลยไม่เยอะของเรา
เออบีมเป็นคนใช้ยาสีฟันน้อย
เราใช้ ยาสีฟันน้อยมาก
รู้เลยว่ายี่ห้ออะไรมามีจะมีแผนไปรับน้องเอลซ่ามาไหมคะ
ไม่มีค่ะ <laughs>
ไม่มีค่ะ เป็นการปฏิเสธที่เจ็บจี๊ดเลยค่ะมามี <laughs> คุณแก้วกันดาที่บอกให้
อะไรอ่ะ
Happy Birthday
<laughs> ตอนเนี้ยอย่างที่บอกอ่ะคือเขาอยู่ในช่วงที่แบบถ้าถามอะไรเขาเขาจะไม่ไม่หมด
เอ้ย เออ terrible two อะนะ
อืม อืม
แต่คำว่า terrible two อ่ะออยคิดว่า
มันก็ไม่ใช่ terrible หรอกหมายถึงว่า
คือถ้าอย่างลูกเรานะออยไม่รู้สึกว่านาง terrible
เนี่ยน้ำถามอัญญาอัญญาอัญญากินขนมไหมลูก อัญญาไอวากินขนมไหมคะ กินขนมไหม
กินข้าวก่อนนะแล้วกินขนมนะ คือลูกเราอ่ะไอ้ terrible two มันชอบปฏิเสธกับรื้อของอะไรเงี้ยนะ
ใช่ อืม
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ซนจนถึงแบบปวดหัวแต่ว่าที่รู้สึกปวดหัวคือ terrible three มากกว่า ใครบอก two two หนักไม่นะสำหรับออยคือ
ถาม
three three ไม่
ตอนนั้นเขาจะเริ่มสนใจแบบถามนู่นถามนี
เอาได้ครับ
่
พี่หนึ่งตอบพี่กระแตให้เอาไหม เอาไหมคะพี่แมวพี่แมวเอาไหม
กินข้าวก่อนลูก อัญญากินข้าวก่อนโอ๊ยโอ๊ยเขาบอกกินข้าวไง กินข้าว
อายาจ๋าครับ
กินข้าวค่ะ อัญญากินข้าวลูก
อืม
กินข้าว